สวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วครับสโลแกนเฮาเลี้ยงสามเดือนกินสามนาทีนะครับเนาะ มื้อนี้มา แนะนำวิธีเฮ็ดให้หนูขุนนะครับเนาะ หนูขุนเขาก็จับซุมือนะครับเด้อ ขยันจับ แต่ว่าเขาก็จะมีเวลาเนี่ย แต่มันตัวใดมันบ่ตัวใดมันบ่ให้จับเขาก็ระวังครับ นี่จับขึ้นมาบ้านนี่ครับนี่ครับ ทำตื่นๆนะก็ปล่อยลงครับนี่ เฮ็ดไปเรื่อยๆสุบอ บ่ได้มันหายก็จับนะครับเนี่ย จับซุมือมันก็คุ้นนี่นะครับเนาะ คุ้นแล้วบ่ว่าบ่กัดมือนะครับกัดคือกัน เอาแก้คุ้นนะครับเนี่ย นี่ตัวแม่ จับแล้วก็ปล่อยลงครับ นี่วิธี จับไป บอละสองสามตัวนะครับเนาะ นี่ครับง่ายๆครับ แค่คนแรกก็จับมันเนี่ย แต่พอจับมันสิตื่นนะครับเนาะเขาเป็นพอพันธุ์ในพันธุ์ จับขึ้นมาก็มา มือลูบมันเนี่ยระวังครับมันสิกัดมือเอา ก็ปล่อยลงครับ บ่เนี่ยก็จับอีกครับ ไปได้พอพันในพันนั่นจับนะครับหนูขุนเขาไม่ต้องเฮ็ดหยังมันนะครับเนี่ย มันตื่นเขาก็ระวังครับเนี่ย แล้วก็ปล่อยลงครับ เฮ็ดแค่นี้ครับ มือเป็นมืออาทิตย์หนึ่งเฮ็ดสองคำเทือครับ อืม นี่ตัวแม่ครับเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็ใส่ถุงมือนะครับเนาะนี่จับคอยลูบมัน แล้วก็ปล่อยลง แล้วก็บ่อไม้ไปเรื่อยครับเนี่ย มีเวลาก็ เฮ็ดเล่นแล้วครับพอพันในพันเขาบ่อยมันตื่น โอกาสมันกัดหลูมันก็มีครับ สัตว์ป่านะครับเนาะสัตว์ป่ามาเลี้ยงในบ่อ ถ้าจับมันก็จะมันคุ้น เอาแค้นบ่กัดลูกกับพ่อแล้วครับก็ต้องถึงก็ไป ไอ เอาขึ้นมาเห็นบ่กัดคนครับกัดครับคุณมาได้กับกัดเด้อพี่น้อง แต่บ่คุณอีหลีแต่บ่นั้นไอ้ ลูกป้อนนะครับ ถ้าลูกเลี้ยงธรรมดานี่ก็กัด รับประกันกัดร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาลูบมันก็ต้องเบิ่งนะครับเนาะสัญชาตญาณมัน เดี๋ยวกัดมามันก็เลือดสะ ไล่ไปทีละบ่อทีละอย่างครับเนี่ย เฮาคือว่า พยายามอย่าให้มันเดี๋ยวมันขุ่นแน่มันก็สิบ่ตื่นเฮาครับ อันนี้คือเพื่อมันออกลูกครับเนาะ เวลามันออกลูกหยังมา มันก็สิบ่กัดลูกมัน ก็ประมาณนี้แหละครับเนาะไล่ไปที่บ่อ เมื่อ บ่อใดก็ ไล่ๆเบิ่งเรื่อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวก็ให้เบิ่งแต่ละบ่อนะครับสิจับมาว่าหั่นเนี่ย นี่เป็นครับเนี่ย อันนี้ก็ออกลูกมันหาหกโตนะครับเนาะ กับมันกับบ่ยากนะครับแต่ว่าก็มีเวลานิดนึงนะครับ มีเวลาก็จับมันเนี่ยจับหางครับจับหางอย่าไปจับปากมันเด้อ มันสิกัดเฮา <laughs> ไอ้หนูอันขุนหนูหยังเฮาบ่ต้องไปจับมันครับถึงเวลาก็จัดการเลย ถ้าตัวใดเป็น คัดไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จับมันนะครับมันยังบ่ตื่น เดี๋ยวแต่มันตื่นมามันก็สิกัดลูกกันหยังเฮาก็จะเลี้ยงมาโดนมันก็เสียเวลาเนาะครับเนาะ อาทิตย์นึงก็จับมือสองมือสามมือก็ได้ครับ ตั้งแต่เฮาเริ่มเข้าผสมกันสองสามเดือนก็แล้วแต่ จับบ่เกินสิบเทื่อนะครับ ก็บ่ตื่นเฮาแล้ว ก็ง่ายๆครับเนาะมื้อนี้ก็ มาเว้าสู่กันฟังนะครับเนาะ มันก็บ่ มันเป็นเคล็ดนิดเดียวครับเนาะแต่พอได้มีเวลาก็ จับนะครับ จับหางเหล่นนั่นเนี่ยหน่อยนึง นี่นะครับทำให้หนูมัน ไม่กัดลูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ ถัดมากับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้ว